และฉันคิดว่ากันจอมพลังเนี่ยมันได้ทหารมันได้ใจทหารระดับล่าง มันก็เลยทำให้ทหารระดับบนเนี่ยโดน รังเกียจ จากลูกน้อง อันนี้ฉันก็เดา พฤติกรรมของกันจอมพลังเนี่ยมันทำให้ได้ใจทหารระดับ ทหารเกณฑ์ สารวัตรจ่าดาบ เพราะว่าเขาทำด้วยความจริงใจ และเขาเห็นการเป็นอยู่คือของทหารชั้นผู้น้อย แต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ๆเนี่ย นะ แม้จะผ่านสมรภูมิอะไรมาก็ตามแต่ ใหญ่จนกระทั่งไปเป็นรัฐมนตรีแล้วอะไรก็ตามแต่ คุณมีระยะห่างกับทหารเกณฑ์ มีระยะห่างกับสารวัตรจ่าดาบที่เขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยในพื้นที่ เมื่อมีระยะห่าง คุณบริหารราชการบนห้องแอร์กับนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดระยะห่างพอเกิดความห่าง มันก็เกิดความเหินพอเกิดความเหิน ก็เกิดปัญหาว่าคุณโดนด่า แต่กันจอมพลังโดนชื่นชมคุณก็เลยเกิดการเปรียบเทียบ ดิฉันคิดว่า ผู้บริหารที่แท้จริงอ่ะคือการบริหาร ความขัดแย้งนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เดียวกัน การบริหารความแตกต่างนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เพื่อความสามัคคีการบริหารน้ำจิตน้ำใจของประชาชนไม่ว่าจะนำโดยใครนั้น ให้เป็นเรื่องที่สามารถเป็นพลังช่วยประเทศชาติในยุทธศาสตร์เดียวกันแต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกรังเกียจจานกันจอมพลังรังเกียจประชาชนในการที่จะไปช่วยชาติรังเกียจความข้างชาติของประชาชน แสดงว่าคุณเนี่ย ใช้ยุทธศาสตร์ที่ผิดละ คุณไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีคุณไม่ควรจะเป็นแม่ทัพนายกองอลองตองแต่ง เพราะคุณเนี่ยไม่มีความเป็น ซี อี โอ ที่มีธรรมาภิบาล ซี อี โอ ที่ดีรัฐมนตรีที่ดีนายกที่ดี คุณจะต้องไม่อิจฉาประชาชนที่มีความดังและไปช่วยชาติ คุณจะต้องสามารถแปลง ศักยภาพของประชาชนที่มีความดังเซเลบริตี้ที่มีความดัง อินฟลูเอนเซอร์ที่ดังนั้น ให้เขามีพลังบวกช่วยชาติในธีมเดียวกัน ธีมเดียวกันคือภายใต้รัฐธรรมนูญ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังไม่ว่าจะเป็นเจ๊เอ ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มปนัดดาไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเขาล้วนแล้วแต่ เข้าใกล้ชิดประชาชน เขาเป็นคนที่ประชาชนศรัทธา ดังนั้นเนี่ยประชาชนมีหลายแบบประชาชนมีหลายระดับการศึกษาและความรู้ แต่ขณะเดียวกันเมื่อเขามีประชาชนสนับสนุนคุณควรที่จะต่อจิ๊กซอว์ประชาชนหลากหลายนั้น เข้ารวมกันให้กลายเป็นพลัง เพื่อชาติพลังเพื่อรักษาชาติพลังเพื่อรักษาแผ่นดินยกเว้นเสียแต่ว่ารัฐบาลและรัฐมนตรี ในครม.ชุดนี้ หรือว่าแม้กระทั่งรัฐมนตรีเก่าในรัฐครม.ชุดก่อนพวกคุณมีอเจนดาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณซุกไว้ใต้พรมในดินแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ถ้าคุณมีปัญหาของคุณเองซุกไว้ใต้พรมแล้วคุณไม่อยากเปิดมันขึ้นมาแสดงว่าคุณ ก็กลัวที่ประชาชนมวลชนไม่ว่าจะเป็นวีระ ไม่ว่าจะเป็นปนัดดาไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังเจ๊เอหรือใครกลัวเขาจะไปเปิด กลัวเขาจะไปรับทราบกลัวเขาจะไปรับรู้กลัวเขาจะดึงมวลชนขึ้นมาเปิดโปงพวกคุณใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ดร.มัลลิกาแค่ให้ยุทธศาสตร์ ให้ความคิด ให้ข้อคิด ให้หลักคิด ถ้าคิดได้ก็คิดถ้าคิดไม่ได้ก็ช่างมึงค่ะ สวัสดีทุกคน อนุญาตให้ดูดคลิปนี้ไปลงใน TikTok ทุกๆ TikTok ของคุณได้จัดไปแล้วก็ แท็กถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็แท็กถึงนายกรัฐมนตรีอนุญาตให้แท็ก อนุญาตให้แท็ก
สนามบิน นะฮะของ
ที่พักนะครับก็ วันนี้
โอ้หนูยกมาตรงนี้ เตรียมไว้หมดเลยหมดแล้วเหรอ ไปออกมาค่ะ
อ่ะทุกคนล่าสุดมีเผือกร้อนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อ่ะทุกคนคะตอนนี้ดร.มัลลิกานะคะกำลังมีโปรโมชั่นนะคะทุกคนอ่าต่อไปค่ะโปรโมชั่นนั่นที่กำลังจะเป็นที่ฮิตและก็ฮือฮาในตอนนี้นะคะนั่นคือ eye gel eye gel ดร.มัลลิกาคือลิฟต้า eye gel ลิฟต้า eye gel ที่คนอื่นขายเจ็ดร้อยเก้าสิบ ด็อกเตอร์ขายห้าร้อยเก้าสิบบาทและตัวนี้จะเป็นลิปต้า eye gel ที่แตกต่างมันคืออะไรมันคือเป็น eye gel นะคะทุกคนและมันคือยังไงมันคือยังไงนะคะทุกคนมันคือแบบนี้นะคะทุกคนมันมีสารสกัดลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนีค่ะและสารสกัดตัวนี้แหละที่มันจะทำให้นะคะพวกแบบใต้ตานะคะตาคล้ำตาดำตาหมองตาเศร้าตาเหียกตาแห้งและใต้ตาที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับถุงใต้ตานะคะมันจะเรียบเนียนตึงก่อนที่คุณจะเป็นตัวตึงใต้ตาคุณต้องตึงก่อนและนี่คือลิฟต้า eye gel ฉบับดร.มัลลิกาใช้แล้วก็ฉบับคุณอัญชลีไพลีลักษณ์ใช้ก่อนที่เราจะเป็นตัวตึงใต้ตาต้องตึงก่อนก่อนที่คุณจะเป็นตัวตึงหนังตาคุณต้องตึงก่อนก่อนที่คุณจะเป็นตัวตึงนะคะหนังหน้าคุณต้องตึงก่อนอะจัดไปตัวนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับตัวใต้ตานะคะ สำหรับถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวใต้ตาตัวนี้นะคะคุณจะพลาดมากในชีวิตตัวนี้คือตัวใต้ตาที่ดร.มัลลิกาบอกได้เลยว่า ผลิตมาเพื่อให้ตัวเองใช้ผลิตมาเพื่อให้แม่ใช้ผลิตมาเพื่อให้ทุกๆคนได้ใช้และทุกคนคะเมื่อเราอายุมากขึ้นและแม้อายุน้อยก็ตามแต่ถ้าเราเนี่ยนะคะนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เพียงพอหรือไม่ก็คือแม้เพียงพอแต่ปรากฏว่าเราเกิดดราม่าเกี่ยวกับใต้ตาตาคล้ำตาดำตาหมองตาเศร้าและตาเนี่ยนะคะไม่ตึงนะคะคุณต้องจัดไปที่ลิฟต้า eye gel ตัวนี้นะคะมันจะมีหัวแม่เหล็กที่จัดการให้กับแต่ละคนนะคะทุกคน ตัวลิฟต้า eye gel นะคะทุกคนมันจะมีหัวแม่เหล็กเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยมันจะมีหัวแม่เหล็กเนี่ยพอดึงออกมานะคะหัวแม่เหล็กมันจะเป็นแบบนี้ หัวแม่เหล็กจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับบ้านนี้สามารถสั่งซื้อในตะกร้ามุมข้างล่างจอได้เลยค่ะสั่งซื้อตะกร้ามุมล่างจอค่ะสั่งซื้อตะกร้ามุมล่างจอถ้าเกิดสั่งซื้อตะกร้ามุมล่างจอซึ่งเป็นตะกร้าบ้านส้มไม่ได้ไม่เป็นสามารถสั่งซื้อที่บ้านเขียว at sign มหาสุขช็อปค่ะ at sign มหาสุขช็อปสั่งได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะเวลาคุณบีบออกมานะคะมันจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วคุณก็นวดลงไป นวดลงไปนะคะ นวดใต้ตานะคะ พอเนื้อเจลบีบได้พอสมควรแล้วนะคะ คุณก็ป้ายไปก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็ใช้นะคะ มือนะคะ หยิบตรงหัวเนี่ยนะคะ หัวเหล็กนี่นะคะ หัวเหล็กที่มันเป็นตัวนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถที่จะลิฟต์ใต้ตาได้เกิน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสามารถในการที่จะแก้ไขใต้ตาดำได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องใต้ตาดำ ใต้ตาคล้ำ ใต้ตาหมอง และแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่นะคะ ถุงใต้ตาคุณพองออกมานะคะอ่าลิฟต์แบบนี้ ลิฟต์แบบนี้ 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 นะคะ ลิปต้า Eye Gel ฉบับดร.มัลลิกา โอเคนะคะ ข้างนี้คือข้างที่ดร.มัลลิกานะคะทา ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทา คุณสังเกตสิคะว่าตัวไหนมันตึงกว่ากัน จัดไปนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ข้างล่างค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ข้างล่าง เห็นตะกร้าข้างล่างไหมคะ มันจะมีตะกร้าบ้านส้มอยู่ข้างล่าง ช้อปปี้อยู่ข้างล่างค่ะ สามารถช้อปปิ้งได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถนะคะ มันจะเป็นใต้ตาแบบนี้นะคะทุกคนอ่าลิปต้า Eye Gel แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถไปที่บ้านเขียวได้ค่ะสำหรับบ้านเขียวนะคะค่ะเนี่ยค่ะ มันจะใต้ตาตึงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นนะคะกรณีตัวอย่างนะคะทุกคนนะคะ สามารถที่จะใช้นะคะตรงใต้ตาได้ทั้งหมด ตรงไหนที่เป็นร่องลึกร่องน้ำหมาก อย่างเช่นตัวนี้ร่องน้ำหมาก บีบเจลออกมานะคะ แล้วก็ทาตรงร่องน้ำหมาก ได้อีกนะคะ ได้อีกค่ะ ตัวนี้จะทำให้มันตึง นะคะภายภายในเวลาไม่กี่นาที และถ้าเกิดใช้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เกินสามวันขึ้นไป ตัวนี้จะเห็นผลชัดมากค่ะ นะคะ จริงๆภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเห็นผลชัดอยู่แล้ว แต่ว่าดร.มัลลิกาขออนุญาตให้เวลานะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องเกินสามวันนะคะ ตัวนี้จะเห็นผลชัดมากนะคะสำหรับกรณีของใต้ตาดำใต้ตาคล้ำใต้ตาหมอง แต่ขณะเดียวกันการลิปตาหรือว่าลิปดวงตานะคะ มันจะเห็นได้ชัดมากชัดเจน เพียงแค่คุณปาดไป มันจะได้ผลในทันทีนะคะ โอเคนะคะ โอเคจัดไปเลยนะคะทุกคน ใครอยากจะได้นะคะ ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะนะคะ มันจะเป็นสารสกัดที่มาจากตัวนะคะ สารสกัดที่มาจากนะคะตัวคอลลาเจน สารสกัดที่มาจากตัวน้ำมันอะโวคาโด และสารสกัดมาจากตัวนะคะ ที่เป็นลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสซึ่งเป็นสารสกัดที่มาจากประเทศเยอรมนี เป็นสาหร่ายสีแดงที่เรียกว่าสารสกัดลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสนะคะ ทุกคนมาจากเยอรมนี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้นะคะ ตัวนี้ดร.มัลลิกาบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ สาหร่ายสีแดงนะคะนะคะ มันจะมีอย่างนี้นะคะ อ่า นะคะ มันจะมีตัวนะคะ อ่า ตัวของ เอ่อ ไฮยาลูโรนิกด้วย มันมีไฮยาลูรอนิกหรือว่าไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากเยอรมนีด้วย แล้วก็จะมีตัวลิฟตาหรือว่าลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสมาจากประเทศเยอรมนีด้วย และนอกจากนั้นแล้วนะคะ มันก็ยังมีตัวเนี่ยนะคะ คอลลาเจนนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำมันมะพร้าวเอ่อน้ำมันอะโวคาโดนะคะ มีทั้งหมด สี่ สารสกัดนะคะ จัดไปได้เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยค่ะ และสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตัวสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีแดงนะคะ ที่จะทำให้ได้ผลเร็วมาก เร็วกว่าที่คุณจะคาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ก็พิชิตได้เลยค่ะทุกคน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับกรณีของการดูแลหนังตา หนังใต้ตานะคะ ใต้ตาดำใต้ตาคล้ำดูแลด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Liftonin Express นะคะ Liftonin Express นะคะ โอเค สามารถจัดสั่งซื้อได้ที่นี่ค่ะนะคะสำหรับบ้านบ้านส้มนะคะ ไปตะกร้าด้านข้างจอหรือด้านล่างจอจะมีตะกร้าที่เป็นรูปกระเป๋า จิ้มไปแล้วมันจะขึ้นพรึบและเลือกตะกร้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตะกร้าให้สั่งซื้อในนี้นะคะ ที่บ้านเขียวนะคะแอดมหาสุขช็อปตามนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลย ถ้าคุยกับบ้านเขียวจะมีน้องไมค์แล้วก็แอดมินคอยตอบคอยส่งคำถาม คอยตอบถามตอบถามตอบคอยส่ง คอยรับออเดอร์รับยอด แล้วก็ส่งของวันต่อวัน ส่วนถ้าเกิดบ้านสีส้มกับบ้าน TikTok Shop เราก็ส่งของวันต่อวันวันต่อวันทุก สิบโมงนะคะที่ทุกทุกสิบโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเราส่งของตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น ขนส่งจะมารับที่ออฟฟิศเราเนี่ยทุกๆสองชั่วโมง คุณพี่หายห่วงได้เลยค่ะ ดังนั้นของจะส่งถึงมือคุณเร็วมาก ตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ มันคือหัวแม่เหล็กแบบนี้นะคะลิฟต้า Eye Gel ฉบับดรมัลลิกา ตัวนี้จะจัดการเรื่องหนังตาหย่อนคล้อย หนังตาหมองคล้ำ แล้วก็หนังตาไม่ไม่มีความฉ่ำน้ำ ตัวนี้จะช่วยปรับนะคะ ใต้ตาของคุณ วงตาของคุณ รอบดวงตาของคุณ ให้ฉ่ำน้ำ มีคอลลาเจน แล้วก็ทำให้ดูเด็กลง แล้วก็ปรับนะคะผิว sensitive บริเวณรอบดวงตา ให้หายหมองหายคล้ำนะคะ การหมองคล้ำใต้ดวงตา ปกติเวลาเราคุณทาต่างเวลาทาอะไรต่างๆ คุณจะเว้นไว้เพราะว่าใต้ดวงตาคุณ sensitive แต่ตัวนี้ใช้ได้สำหรับผิว sensitive ทุกคน โอเค ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาโปรโมชั่นในการเปิดตัว เชิญเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นราคา เชิญสั่งซื้อได้เลย เวลาคุณได้ไปนะคะ พอแกะออกจากกล่องนี้มันจะเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ดึงออกแบบนี้นะคะ พอดึงออกแบบนี้คุณจะเจอหัวแม่เหล็กนะคะ คุณก็คว่ำมันลงมาแล้วก็บีบนิดๆนะคะ แล้วก็พอได้เจลแล้วก็ปาดเจลลง แล้วก็ใช้หัวแม่เหล็กนี้นะคะ ในการเกลี่ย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  ในการเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยคุณจะสังเกตว่าด้านนี้ดรมัลลิกาไม่ได้ทา แต่บ้านนี้คือ ด้านที่เราทาไปเมื่อกี้ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมาก มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไหมคะ ระหว่างด้านนี้กับด้านนี้ ด้านนี้ไม่ได้ทา ด้านนี้ฉันทา มันลิปต้ามันลิปแตกต่างเห็นได้ชัดมากเห็นไหมคะมันเรียบเนียนแล้วก็ตึงถ้าคุณอยากจะได้ใต้ตาตึงนะคะคุณจัดการด้วยลิปต้า Eye Gel ดรมัลลิกาสกินแคร์ค่ะมาแล้วนะคะทุกคนคือดรมัลลิกามีปัญหาเรื่องใต้ตาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์อย่างมากบีบเจลออกมานะคะบีบเจลออกมาบีบเจลออกมานะคะแล้วคุณก็ปาดไปนะคะแล้วคุณก็รอบดวงตาไปเลยนะคะบีบเจลออกมาแล้วก็ปาดออกไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะเรียบแห้งแล้วก็ตึงตรงจุดนี้คุณไม่ต้องเช็ดออกใดๆเลยนะคะคุณสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยหรือถ้าเกิดแม้คุณจะนอนคุณก็ทาใต้ตาก่อนนอนได้เลยโบ๊ะเยอะๆและหลังจากนั้นเช้ามาตาของคุณก็จะไม่บวมไม่เป่งไม่มีรอยเหี่ยวย่นและขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องแต่งหน้าไปแล้วปรากฏว่าตรงจุดใต้ตาเนี่ยมันไม่สวยเลยมันบวมเป่งออกมามันเหี่ยวมันย่นคุณพี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ top up ไปอีกรอบหนึ่งกลบไปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่แม้คุณแต่งหน้าไปแล้วกลบไปก็ยังไม่เป็นไรนะคะแต่งได้ทั้งนะคะทั้งก่อนและก็หลังแต่งหน้าได้เลยทั้งก่อนและหลังแต่งหน้าและใช้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็ตามโอเคจัดไปค่ะตัวนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทสามารถสั่งซื้อได้ตะกร้าบ้านส้มข้างล่างหรือว่าสั่งซื้อบ้านเขียวตรงข้างบนหรือไม่ก็คือสั่งซื้อใน TikTok Shop ดรมัลลิกาชื่อดรมัลลิกาช็อปค่ะ ชื่อดรมัลลิกาช็อปจ้ะโอเคนะคะจัดไปได้เลยค่ะ ชื่อดรมัลลิกาช็อปเชิญได้เลยค่ะ เชิญได้เลยค่ะทุกคนคุยกันไปเพลินๆนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยู่บ้านนี้นะคะไปที่ตะกร้าลิฟไอเจลนะคะตะกร้าเจลดรมัลลิกานะคะใครเข้ามาทีหลังนะคะมันจะมีตะกร้าไอเจลดรมัลลิกามันเลิศมากแม่สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะทุกคน